อีก3 วันจะวาเลนไทน์
ก็ เดี๋ยวแบบว่าถ้าเรารู้สึกว่าแบบ มั่นใจแบบว่าแบบเออน่าจะใช่อะไรเงี้ย
เปิดตัววันวาเลนไทน์เลยไหมเดี๋ยวอีก2-3
อย่างเงี้ย ไม่ คือต้องแบบ ต้องจีบให้ติดก่อนเพราะถ้าเกิดว่าเรา คุยแล้วก็จีบไม่ติดแล้วแบบเรามาบอกเงี้ยแบบเอ้ยเราเสียฟอร์มไง
แสดงว่าตอนนี้จีบอยู่
<laughs> ไม่ก็แบบ
อยู่ในช่วง
มีบ้างมีบ้างแล้วก็แบบผมก็ไม่ค่อยมีเวลาอย่างที่บอกครับแต่ก็แบบมีคุยๆแบบมันก็ปกติตามภาษาวัยรุ่นอะไรเงี้ยครับผมก็เขินทุกครั้งแหละครับเวลาผมพูดอะไรเรื่องพวกนี้นะครับผม
วาเลนไทน์นี่สั่งดอกไม้หรือยังคะอีก3
ครับ
วัน
โอ้ยไม่มีเลยผมแบบเป็นคนที่แบบ เรื่องดอกไม้นี่ จริงๆแล้วไม่ค่อยรู้เรื่องด้วยอะไรเงี้ยครับแต่ว่าจริงๆก็ มันก็น่าจะดีนะเวลาถ้าแบบเรามีแบบส่งไปให้ใครสักคนอะไรเงี้ยครับผม
มั่นใจหน่อย
วันนี้ไทยทำงานนะดิไม่ทำงานไงแบบเวิร์กช็อปซีรีส์เรื่องใหม่โหบ้าจริง อดเลยอ่ะ